โอเคโอเคได้เยี่ยมมาก
โอเค ได้เลยได้เลยนะครับผม
มาถึงน้อง Bright บ้าง
อ่ะน้อง Bright นะฮะ
เมื่อกี้บอกชื่อเพลงไหมยัง
บอกแล้วครับ
เธอน่ารักเธอน่า love
ชื่อเพลงฮะเธอน่ารักเธอน่า love โอเคนะฮะอ่าน้องไบรท์
ครับ
ครับของ Bright ก็เป็นเพลงเร็วครับ
อืม
จังหวะสนุกสนุกสไตล์ก็อินดี้แล้วก็แบบมีแบบป๊อปร็อกนิดนึงกลิ่นกลิ่นมันจังหวะอะไรอย่างนี้
อ่าอ่า อ่า พี่ได้กลิ่นเลยตอนนี้พี่ได้กลิ่น
กลิ่นมาเลยกลิ่นมาเลยทีเดียว
<laughs> ก็
กลิ่นตัวพี่เองอะนะ
<laughs> ก็เนื้อเพลงก็เป็นเชิงบวกนะครับ
ฮะ
ก็ประมาณว่า เหมือนว่าเรากำลังจีบผู้หญิงคนหนึ่งอะ
อ่า
แล้วเขาคนนั้นแบบ คือคือเขามีพร้อมอะฮะ
อ่า
แล้วเราก็จีบปุ๊บแล้ว
อ่า
อย่าเพิ่ง say no นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีดีนะ
อ่า อ่าดูแล้วก่อนอ่า
อ่าดูหน่อยดูหน่อยไม่ผิดหวังแน่นอนไอ้
อ่า เป็นขายของเก่งเหมือนกันใช้ได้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 
ก็ชื่อเพลงอย่าเพิ่ง say no ฮะ
นะฮะชื่อเพลงว่า
อย่าเพิ่ง say no นะ
อย่าเพิ่ง say no โอเค
นะครับ
รับรองสนุกแน่นอนครับ
ฮะ
จำไว้ดีนะครับงานพวกเขารับรองว่าเดี๋ยวจะออกมาเขย่าหัวใจของทุกคนอย่างแน่นอนนะครับผม
ใช่แล้วนะครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะกลับมา
ครับผม
จะให้น้องๆมีโอกาสได้โชว์เพลงตัวเองเล็กๆในรายการของเราด้วยนะ
ดีมากดีมาก นะครับผม อ่านะฮะ
นะฮะ จะเป็นยังไงนี่ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะฮะรับรองว่านี่คือครั้งแรกจริงๆนะครับที่จะให้ดูผ่านรายการของเราครับผม
ครับ ได้เลยครับ
ตอนนี้เบรกก่อนแป๊บหนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาอยู่กับน้องเอฟก้า